คำถามแรกของผมก็คือผมได้ยินเรื่องเกี่ยวกับนักศึกษา บทบาทของนักศึกษาในทางการเมืองในทุกวันนี้ครับอาจจะมีลดน้อยลงในสายตาของบางคนบ้าง ระหว่างอุดมการณ์ทางการเมืองที่บางทีเราเห็นว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกต้อง แต่เราอยากพูดถึง แต่เราก็รู้ถึงความเสี่ยงเวลาเราพูดถึงออกมา รวมกับความเป็นห่วงในชีวิตของตัวเองกับครอบครัวครับในสถานการณ์บทบาทแบบนี้เราควรที่จะดำเนินต่อไปยังไง
คือสถานการณ์ปัจจุบันมันแสดงออกยากอำนาจมันรุนแรงแล้วมันกดทับแล้วก็อยู่แบบมันก็มีความกลัวกันอยู่บ้างในการที่จะเคลื่อนไหวผมคิดว่าสภาพนี้เข้าใจกันได้การเมืองมันอยู่ในช่วงที่เรายังมองอนาคตไม่ออกหลังปี63เนี่ยเด็กนักศึกษาส่วนใหญ่ก็พยายามที่จะหลบให้ตัวเองกลับไปใช้ชีวิตเขาก็ไม่อยากจะโดนคดีไม่อยากอะไรอย่างนี้มันเป็นเรื่องปกติครับอยู่ที่ว่าการปรับตัวเองไปแบบที่จะทำงานยังไงที่จะทำงานทางสังคมยังไงทางความคิดยังไงอันนี้ผมคิดว่าหลายคนก็ทำได้ดีวิธีการที่จะต่อสู้ความคิดแบบไหนต่อสู้เรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะ